โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผม nonnea นะครับ วันนี้อยู่กับฮีโร่ Andromeda นะผม เป็น carry นะผม
ศัตรูหายไป
ลูน่าหายอะทำไมมึงสามวะ มันก็จะเป็น item ประมาณแบบว่าพวกดับ perk อะไรทำนองนี้นะเพื่อน ตันโอ้โหตันโคตรสั้นเลยเฮียมึงเล่นได้ไงวะแอนโด ลูน่าวาดหรือเปล่า อ๋อเดินผ่านหลุมเฉยๆเฮียดีแม่งถึกไปวะ
อ่า
กูไม่ถึงอะ
อ่าฮะ
ไม่ถึงอะปอนอ่าตันได้ โดนสองไอ้เหี้ยโอเค ติดสะพายไว้หน่อยเหรอเหี้ยเจออดีเนี่ย ตัวมันเป็น support ก็จริงแหละเพื่อนแต่ว่าตัวมันเป็น เอ จี ไง มันออกของ เอ จี มันก็ตีเข้านะโดนมีลบเกาะด้วยเล่นดาบ perk อะมันก็น่ารำคาญเหมือนกัน carry มันอ๋อแฮมเมอร์ไอ้เหี้ยแฮมเมอร์อะดีลีนขังให้มันทุบปะเนี่ย มานางพอคอมปะ
อ่ะ
สองร้อยสี่
เฮียง่ายอีกแล้ว
อะไร อะไรมึงว่าอะไร เอาดีใช้หนึ่งไปละ มันน่าจะใช้หนึ่งตัดคีย์ปะเนี่ย เฮ้ยมันขังนะไอ้เหี้ยหก
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
One of your structures is under attack.
มึงยาวอ่ะกูไม่ถึงไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ วาร์ปไปแล้วมั้งอ๋ออยู่ข้างหลังวาร์ปกลับไปป้อมป่ะ
ศัตรูหายไป
ไม่มีรถก่ออะ
มันใช้ไปแล้วไม่เห็นเมื่อกี้ล่ะ กูใช้เปิดไปอ่ะเปิดแมปดูอารุณา โอเคนี่ตายไอ้เหี้ยกูก็ใช้เปิดไปเมื่อกี้มึงก็น่าจะเห็น ไอ้โกนมาแล้วเหี้ยแต่กูก็ยังไม่หกว่ะ อ่ะมันตีดีป่ะวะเนี่ยกูเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้บอลให้กูอัพ ulti ไหม
อัพดิ
หาขวดก่อนดีวะกลางอารักหน้าเหรอ
มาบนได้ไหม
ไม่มี กูจะหาขวดแต่กูว่าน่าจะโดนได้ไอ้เหี้ยไม่น่ารอดหรือเปล่า
บ้า
สวย
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ดีนะเพื่อนมาไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะเอากูให้ได้เลยโอเคเพื่อนโด skill หนึ่งก็ stun นะ skill สองก็ลบเกาะนะอันนี้จะเปิดการมองเห็นด้วยเป็นระยะทางยาวๆนะ skill สามเป็น skill ตัวนี้จะเป็นเพิ่ม damage นะผมเป็นเปอร์เซ็นต์นะให้เพื่อนด้วยปิดเปิดได้ ulti ก็ swap นั่นแหละคาถาฟ้าก็ลด cooldown ปะเออลด cooldown กูให้กู warp ป้อมปะโอเคกำลัง warp แล้วเราจะได้บี
ศัตรูหายไป
เคบี ด้วยมั้งตอนเรามีคาถาฟ้าประมาณสองวิสามวิไม่มี swap นะ
ศัตรูหายไป
เคี่ยไม่โดนไอ้ skill สองไม่โดน hammer แล้ววะ
เฮ้อเริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ศัตรูหายไป
ไม่มีตันนะเพื่อนเรียบร้อยเฮีย
Double tap.
พยายามสุดชีวิตแล้ว
One of your structures is under attack.
นี่ผมขึ้นเป็น perk เลยมันน่าจะ perk แล้ว wind walk แยกล่างอะไรทำนองนี้แหละ ว่าเล่นจอเกาะด้วยแม่งให้แม่งแรงๆไปเลยกันเล็ดเดินไปกลางเฮ้ยมันวิ่งอย่างนี้วะเอาได้เดโบเดโบผมเดินหาให้มาหลังมาอีก
ถอยไป
เยอะว่ะเอาวะเพื่อน
ระวัง
หลังมาอีกตัวสไลด์ออกกูว่าแล้วทางก็ไม่ต้องก็ได้กลับเลนละเออแล้วอันติมันจะสร้างร่างปลอมไว้ด้วยนะเพื่อนอันนี้
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เฮ้ยปลาบ้องแดงมาไหนวะนะ อ๋อปลาใส่กันเบ็ด มันโดนไล่ขนาดนั้นมันนะ เออเฮี้ยไล่เฮี้ยขนาดนั้นวะ
Massacre!
โอเคเราดันป้อมมันมันจะได้ perk ละ warp บนกูมีอยู่นะบอลถ้าจะวิ่งไป กันเบสมันจะใส่แล้วหรือไงวะนะ
Invisibility.
หลังนี้ตีจิ้วจิ้วจิ้ว กำลังวาร์ปกลางอารักหน้าอยู่นี่ ขอสองแอซิดหน่อยได้ไหมเนี่ย
Your hard work makes me happy.
นั่นนะนะ
One of your structures is under attack.
ฮัมเมอร์ เฮ้ยยืนรอคลิปด้วย เรียบร้อย
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
ลักหน้าจะเอามึงอะบอล
เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เยอะมากๆเลยนะ อดีฟรีป่ะ คอมสอง เฮียคอมหนึ่งก็ได้
แม่มันจะหอมฉุย เด็กๆไปน้อง
Genocide!
เจโนไซด์ โอเคผมได้ perk แล้วเพื่อน เอาไว้สักเวลสอง กันเบก็ทำ perk เหมือนกัน จริงๆมันต้องเล่นฮันเตอร์ขาวป่ะว่าบอลกูเนี่ยไอ้เหี้ย
One of your structures is under attack.
นะมันต้องเล่นฮันเตอร์ขาวด้วยวะ กูมากูมาต่อ
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
กูว่าต้องโยกไปกลางแล้ว
ดีนะรู้งาน แต่จะฆ่าอยู่แล้วเนี่ย
มาตัดรูนหรือเปล่า
Illusion.
Serial killer.
อ้าว นั่นแหละได้อยู่ เฮียร่างปลอมเฮียอะไรบ้างวะ
เออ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 
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไอ้ร่างปลอมยังอยู่ตีได้นะเนี่ยแต่ไม่มีสวาป
โอ้ย
One of your structures is under attack.
ร่างปลอมเหลือสามสิบวิไอ้เหี้ย
กำลังไปช่วยแล้ว
เหมือนจะไม่มีหวานนะตรงนี้
กำลังไปช่วยแล้ว
ยืนรอตรงนี้จะมีคนเดินปะวะไม่มีใครเดินเลยว่ะเพื่อนกองทัพร่างปลอมผมจะหมดแล้วด้วยสิบวิ
Set 'em up and knock 'em down.
ต่อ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 อ้อมหลังอ้อมหลังอ้อมหลัง
Massacre!
อยู่ไหน
อยู่ข้างในยืนห่างอ่ะเออ
Dig two graves.
รอดได้ไงตรงนี้มันหวานปะกูจะลองเอาฟ้าปากดูเนี่ย
ไม่น่านะ
เออช่างมันแล้วกันเดี๋ยวแม่งเผื่อมาแก้ได้ส้มด้วยไอ้เหี้ย
ระวัง
มีอะมีหวานเหรอ
มีมีมี
เออเอาฟ้ากลางเพียบเลยวะมีใครมาไหมขอดูรุนแป๊บนึงเฮด
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
skill สามเรามันจะเพิ่ม
หายไป
damage เยอะมากเลยนะเพื่อนแบบเยอะโคตรโหดล่างตายห่าเถอะไอ้เหี้ยรอรอเดี๋ยวรอ
อยู่ห้า
ตรงนี้ไม่มี
โอ้อยู่นู่นห้าตัว
เออรอดูกลางนี่แหละมึงจะเคลียร์ creep ปะล่ะอ๋อกดเห็นแล้วโอเคอันนี้
Ultimate Warrior.
สวาปไปก็เท่านั้นมาบอล
Legendary. Double tap.
แต่เออเล่น perk นี่ก็ดีเหมือนกันว่า mana มัน หมดไอ้เหี้ย
The Legion have destroyed a Hellborn tower. One of your structures is under attack.
ยิงมัน mana แห้งเลยอะดี
ผมว่าเออไม่มี
ไม่มีไม่มีใช้ไปแล้ว
แยกกลาง
แฮมเมอร์มาเออกูทำวินวอล์กแยกล่างนี่แหละ เฮ้ยเอาปะ ไม่มีสวานะวิ่งกัดเลยก็ได้ หลังเข้า ร้อยเพื่อนตายหา เฮียช็อตโดนกูแล้วมีวาแล้วนะ
มา
สวากูสี่วิมีละ แต่ก็ไม่ไกลอยู่ดีวะไม่ได้เล่นเจดคาถาฟ้าอะไร มึงจะคอมเลยวะปักหวาแล้วนะข้างบน
ระวัง
เออตายแล้ว
มึงไม่โดนใครเลยไอ้น้อง
กูดันกลางนะดันกลางให้
เว็บสายแบบ เล่นไม่เป็นมาก่อน
ยังไงวะ
เอาแวนลี
เกี่ยวเหี้ยเอาไอลิ้นต้องเล่นไม่เป็นใช่ไหม
เมื่อก่อนไงชิ้นแรกแวนลี กว่าจะบิงได้รอ
อ๋อไม่รีบบิงไม่รีบบิงเขาเรียกไม่รีบบิงอย่างนั้นนะ ชิวๆเพื่อนโดนละบอล กูปิดโยมมึงได้อย่างไร
มันมึงเดินติดอะ
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอโอ้ไม่รู้จัก
เออรู้แล้วรู้แล้วกูเลื่อนมาดูแล้ว
ตบกูยังลูก
เอาเพื่อน
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เฮ้ยต่อต่อนะ
เออ เออ
สวยเฮ้ยอะลักหน้ามาลักหน้ามา
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไปน้อง
สี่วิ
Regeneration.
หนึ่งมา
วิ่งยาวอ่ะบอล เออสวยโยมหากูก็ได้มา
Onslaught.
ได้วอล์กแล้ว
Nemesis.
ตรงนี้มีหวาดไหมข้างบนถ้ากูปักจะโดนแก้ไหมเนี่ยอ่าหวาดหมดอีกไอ้เหี้ย
ปฏิเสธเร็วจังวะ อ๋อเพิ่งปฏิเสธ
ช่วยปฏิเสธปฏิเสธเฮ้ยเขายังใจสู้อยู่ดีแล้ว ช่วงนี้เพื่อนๆน่าจะเออบางคนนะที่เรียนแบบว่าไม่ใช่มหาลัยอาจจะปิดเทอมแล้วก็ได้ ผมเห็นส่วนใหญ่ก็ปิดกันหมดละ
อืมน่าจะปิดแล้วแหละ อยากเที่ยวว่ะ
เที่ยวดิ ไม่รู้เที่ยวไหน
ในกรุงเทพไหม นน
ทำอะไร
ไม่รู้อยากไป
กินมาม่า มาม่าถ้วย ไปเช่าห้องแล้วก็
ไปซื้อมาม่าที่เซเว่นอะ
กินเออใช่ตอนนั้นกูไป ไปแบบไปเช่าห้องห้องนอนเงี้ยไปกับเพื่อน แล้วก็ซื้อมาม่าแก้ว นั่งกินแค่นั้นแหละไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำไมแต่กูก็อยาก
แต่แค่อยากออกเออ
ก็อยากอยู่บ้าน
อยู่นู่นหมดเลยอะ
มาทำคลิปข้างนอกได้แล้วเนี่ย
ได้ได้มันก็ได้แล้วไปเล่นบนไหม
ไม่มีว้าวกูวิ่งไป เลยกลางนน
นี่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 
เอานะ
อ่าเฮ้ยเหี้ยเห็นแล้ววะ
เฮ้ย มีหวาดแน่เลยเนี่ย
น่าจะน่าจะงั้นนะ
ไม่ก็ดิวเลอร์เห็นมันเห็นดิวเลอร์
ระวัง
อาจจะมีก็ได้นะบนเนี้
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ย
โอ้ก็กูมีวอร์ดฟ้ากูไม่เช็คอะ
ข้างบนเนี้ย อาจจะมีก็ได้ นั่นนะเพื่อนกัดมีทั้งส้มทั้งฟ้าเลย
Yum, yum.
โอเคตาย
ไม่ต้องดึง
กูตีส้มกัน
ไม่ต้องดึง
Makes me happy.
Massacre!
Invisibility.
ดีนะไอ้แค่คีฟตีไม่แตก
กูว่าเตรียมไปซ้อนไอ้เหี้ยปวกข้างบนเลย มันจะโดนปะวะ
ไอ้ปัว
Set 'em up and knock 'em down.
นั่นไงบอกว่าไอ้ปวกโดน ไม่รอดด้วยไอ้ปวกตาย
บอกโดนแมงมุมกัดไอ้เหี้ย
อืมปวกแพ้แมงมุมเหรอวะ
ไม่รู้
ถ้าตามหลักความจริงก็ เหี้ยแมงมุมตัวเบลเลอร์
แต่ปวกมันเยอะนะ ผมก็ไม่รู้อ่ะ มานามนไม่มีตัน ตายไหมน่ะ
ตาย
ตาย
ยังไม่ได้กด perk
Savage six Smackdown! The Legion have destroyed a Hellborn tower.
กี้ยังไม่ได้กด perk ไงกา perk ว่ากด slow ทีหลังนี่แหละ เอาลักหน้าเล่น perk เหมือนกันปะเฮ้ย ไหนไหนเป๊ปสายเล่นไม่เป็นรีมานากูดิ แบบยุคเมื่อก่อน
เขาบอกว่าสายเออมันก็ไม่เชิงว่าสายเล่นไม่เป็นดิ
มันแบบสายไม่รีบ
สาย บิงช้า
เออวิ่งช้าวิ่งช้าแบบเมื่อก่อนต้องรีบหา พี เค ให้ไวที่สุดไง แบบตอนนี้ตอนนี้เนี่ยเออเมื่อก่อนกูก็ไม่รู้เมื่อก่อนเขาเล่นยังไงว่าแบบ
ก่อนกูแหวนรีชิ้นแรกกูเล่นอ่ะ
งอคอมแบบ ง่ายๆโง่ๆอ้าว
เออเออเอาเอาเอาเข้าไปเอา
Domination!
อ้าวไอ้เหี้ยกูเข้ามาวะ
Champion of Double tap!
แหม่มันจะหอมฉุย
perk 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 ไว้แล้ว perk ไว้แล้ว
โอ้ ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
เออไม่มีใครปิดเยอะมึงด้วย
Massacre! The Legion have destroyed a Hellborn tower.
อ๋อ ผมว่ามันเกมไวไปแล้วนะเพื่อนโอเค ไอโดเกมนี้ก็ไม่มีอะไร มากก็แค่
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
วินวอล์กดับ perk อะไรเงี้ยจริงๆดูดเลือดนะผมทำเอลเดอร์ด้วยซ้ำนะ โอเคไปแล้วผมทีมเราก็เล่นดีกันด้วยแหละทำเขารัว
A Hellborn barracks has been destroyed.
ๆฝากกดไลค์กด subscribe ใจผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็ไปละบ๊ายบาย